เป็นภัยต่อ คนในสังคม
ค่ะก็
คนในประเทศไทย
อืมค่ะแสดงว่าตอนนี้นี่ณปัจจุบันนี้มีโรคอะไรบ้างที่คนไทยมีความเสี่ยงที่จะเป็นมากสุดโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝน
ครับ อ่าสำหรับหน้าฝนนะครับที่เราได้ข่าวกันปัจจุบันและได้ข่าวทุกวันก็คือโรคไข้เลือดออกนะฮะซึ่งไข้เลือดออกเมื่อเมื่อปีที่แล้วเราได้สำรวจหรือได้วิเคราะห์แล้วว่าปีที่แล้วนี่มีคนไข้ในช่วงเดือนหน้าฝนเนี่ยแค่เจ็ดร้อยคนเองครับแต่มาปีนี้
ค่ะ
ขึ้นเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่านะครับ
เห็นบอกว่ามีทั้งในเด็กผู้ใหญ่เลยตอนนี้
เราได้ เด็กผู้ใหญ่สาเหตุของกล้าว่าหลังจากที่เมื่อก่อนเป็นเด็กทำไมเป็นเด็กเพราะเด็กอยู่ที่บ้านนะครับเด็กอยู่ที่บ้านไม่มีกางมุ้งนอนก็ติดได้แต่ยุงได้วิวัฒนาการครับได้วิวัฒนาการได้เปลี่ยนพฤติกรรมของเขาหากินเวลากลางวัน
ค่ะ ค่ะ
เขาเปลี่ยนพฤติกรรมมาเป็นหากินเวลากลางคืนด้วย
คือทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ซึ่ง กลางกลางวันกลางคืนนะครับ ซึ่งไม่เฉพาะเด็ก
ค่ะ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็มีสิทธิ์เป็นฮะมีเป็น
ค่ะ แล้วในอย่างนั้นนี่คือทางสถาบันหรือว่าทางโรงพยาบาลเองเรามีการวิจัยหรือว่ามีคำแนะนำไปยังประชาชนตอนนี้ยังไงบ้างคะ
อ๋อสำหรับประชาชนนะฮะเมื่อเราทราบว่าช่วงไหนที่มีการระบาดของโรคไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออก
ค่ะ
โรคมาลาเรียหรือแม้กระทั่งไข้สมองอักเสบเราสามารถป้องกันตัวเราได้ขั้นพื้นฐานเลยนะครับขั้นพื้นฐานเลยครับคือนอนในมุ้งอ่าการป้องกันขั้นพื้นฐานนอนในมุ้งทายากันยุงหรือบ้านที่มีมุ้งลวด
ค่ะ
ก็พยายามหา ยาฆ่าแมลงครับยาฆ่าแมลงฉีดพ่นซะ
ค่ะ
นะครับแล้วแหล่งที่สำคัญก็คือแหล่งเพาะพันธุ์ครับแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายเนี่ย ในหลายๆคนหรือหลายๆด้านเราก็ทราบว่าเราต้องการกำจัดยังไงนะครับคือง่ายๆเลยครับคือว่าแล้วก็ทายากันยุงนะครับทายากันยุง
ค่ะ ค่ะอย่างที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นี่คือเป็นประเภทยุงชนิดไหนบ้าง
อ่าสำหรับ ชนิดยุงที่เอามาให้น้องๆชมในงานนิทรรศการนี้นะครับคือเราจะเน้นยุงที่เป็นพาหะนำโรคนะฮะเช่นยุงชนิดนี้ครับก็ทราบกันอยู่แล้วว่านี่คือยุงลายนะฮะเราเอายุงลายมาให้เด็กๆดูว่า ยุงลายลักษณะเป็นไงแหล่งเพาะพันธุ์เขาอยู่อย่างไรการควบคุมป้องกันอย่างไรนะฮะซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่ายุงลายเนี่ยเป็นพาหะนำโรคของไข้เลือดออก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สำหรับยุงชนิดนี้ก็คือยุง คิวเล็กหรือว่ายุงรำคาญ
ค่ะ
นะฮะยุงรำคาญเนี่ยเป็นยุงชนิดที่ออกหากินเวลาพลบค่ำ
ค่ะ
นะพลบค่ำแล้วก็ นำโรค ไข้สมองอักเสบนะครับโรคไข้สมองอักเสบหรือแม้กระทั่งโรคไมโครฟิลาเรียเป็นโรคพยาธิก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนยุงชนิดนี้อย่างที่เราทราบว่าเป็นยุงป่านะครับหรือเขาเรียกอีกอย่างนึงคือ Anopheles คือคือยุงก้นปล่อง
ค่ะ
นะเป็นยุงที่นำโรคมาลาเรียนะครับ ในสามชนิดนี้ ส่วนใหญ่คนไทยเราหรือว่าคนทั่วโลกจะเจอนะครับและมีอีกชนิดหนึ่งนะครับคือไม่ได้เอามาก็คือยุงยุงลายเสือยุงลายเสือครับก็คือยุงชนิดนี้มีแต่ภาพให้ดูนะครับก็คือยุงชนิดนี้
ไร
อ่ายุงชนิดนี้คือนำโรคอ่าไมโครฟิลาเรียก็คือโรคเท้าช้าง
ค่ะที่พูดมาทั้งหมดนี่คือคนไทยมีโอกาสเป็นได้
นะครับ ทุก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 เมื่อนะครับทุกเมื่อในการระบาดของโรคในช่วงนั้นนะครับ
ค่ะแล้วสำหรับโรคไข้เลือดออกชนิดตอนนี้ที่แบบว่ากำลังระบาดแล้วก็ทางสาธารณสุขเขาได้มีการรณรงค์อย่างโรคไข้เลือดออกแล้วก็ไวรัสเดงกีค่ะตอนนี้อันตรายมากน้อยแค่ไหนคะ
ช่วงนี้อ่าอันคำว่าอันตรายก็คือว่าความอันตรายเนี่ยก็คงเดิมแต่ว่ามีอัตราเสี่ยงในการรักษาเนี่ยดีขึ้นครับดีขึ้นเพราะว่าทางโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนของเราเนี่ยไม่เฉพาะว่าทำงานวิจัยด้านโรคอย่างเดียวเราทำงานวิจัยด้านการรักษา ด้านทำการทำวัคซีนป้องกันนะครับแม้กระทั่งด้านสมุนไพรนะสมุนไพรป้องกันยุงเราก็ทำงานวิจัยมาโดยต่อเนื่องแล้วก็สามารถรักษาเด็ก รักษาผู้ใหญ่ที่รับเชื้อนี้อย่างรุนแรงเราก็สามารถรักษาหายได้ครับ
ประชาชนที่จะมาใช้บริการในเรื่องของวัคซีนต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ไข้เลือดออกหรือว่าไข้หวัดใหญ่ที่มีการรณรงค์กันอยู่เนี่ยเขาสามารถมาใช้บริการได้พื้นที่ไหนบ้างคะของใกล้บ้านหรืออะไรต่างๆเนี้ย
ครับ อ๋อถ้ากระทรวงสาธารณสุขประกาศนะครับประกาศว่าคุณได้รับเชื้อตรงนั้นมีเชื้อตรงนั้นนะผมสามารถว่าเออ
มีความเสี่ยง
มีความเสี่ยงต่างๆก็นะก็สามารถที่ไปรับคำปรึกษานะครับหรือรับการรักษาจากโรงพยาบาล ทั่วทั่วไปทุกทุก โรงพยาบาลทั่วทั่วไปของของใกล้บ้านครับแต่ทางที่ดีที่สุดนะครับถ้าจะมาโดยโดยโรคแล้ว
ใกล้บ้านเลย ค่ะ
ขอความชำนาญของการตรวจโรคแล้วก็คือโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมหาลัยมหิดลของเรานี่แหละครับคือโรคเขตร้อนทุกอย่างเราสามารถ รักษาได้เราสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยความแม่นยำครับ
ค่ะและขณะนี้เรามาอยู่ในด้านในของบูธนิทรรศการของโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วค่ะซึ่งด้านในนี้ก็คือจะเห็นในเรื่องของวงจรชีวิตของยุงแล้วก็มีสัตว์ต่างๆที่เป็นพาหนะนำโรคนะคะ
ครับใช่ครับครับเริ่มเริ่มเราก็เริ่มมาจากตรงนี้เลยนะครับเอาง่ายๆไล่จากยุงไปนะครับ ก็คือรูปแบบของการจัดเสนองานครับจัดจัดเสนอชิ้นงานของเราเนี่ยก็คือเราคัด คัดลอกมาจากธรรมชาติจริงๆของเขาซึ่งให้ให้ยุงแต่ละชนิดเนี่ยเด็กนักศึกษาเข้าใจง่ายนะครับอย่างลุงอย่างคิวเล็กเนี่ย ลักษณะของคิวเล็กเนี่ยวงจรชีวิตของเขาก็คืออยู่ในน้ำลักษณะอย่างไรนะฮะเราก็สามารถอธิบายว่ายุงรำคาญเนี่ย ต้องอยู่ตามน้ำท่อน้ำทิ้งนะน้ำค่อนข้างเสียนะครับเขาจะอาศัยอยู่นะ และส่วนยุงชนิดนี้นะครับ ก็เป็นยุงอ่า ยุงลายนะฮะเราก็ ลอกเลียนมา ใช่ลอกเลียนมาจากธรรมชาติของเขานะฮะว่าหลังบ้านเราเนี่ยอาจจะมีกระถาง ที่น้ำทิ้งนะฮะและน้ำฝนตกลงมาฝนตกแล้วก็น้ำเกิดขังพอขังก็กลายเป็นยุงนะฮะในบ้านเราฮะสำหรับอีกชนิดหนึ่งนะครับ อ่าชนิดนี้อ่านี่เป็นยุงก้นป่องนะฮะเราก็เลียนแบบจากธรรมชาตินะครับเพราะยุงก้นป่องเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่หรือวงจรชีวิตเขาเนี่ยอยู่ตาม น้ำตกนะฮะน้ำตกน้ำแอ่งอยู่ในป่านะครับ
อย่างนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวในป่าอะไรมีโอกาสเป็นได้
มีเป็นเป็นมากเลยครับถ้าไม่เกิดถ้าไม่รู้จักการระมัดระวังนะครับการการป้องกันตัวนะครับ
ค่ะไปชนิดหนึ่งกันบ้าง
ชนิดนี้เป็นชนิดที่เด็กๆชอบมากฮะเขาเรียกยุงยักษ์นะฮะท็อกโสท็อกโสเนี่ยคือประโยชน์ของเขาเนี่ยไม่ไม่ไม่เป็นภัยต่อมนุษย์ ไม่เป็นภัยต่อมนุษย์นะครับ
ชนิดนี้ไม่เป็นภัยไม่ทำ
ไม่เป็นภัยแล้วครับมีประโยชน์เสียด้วยซ้ำครับเพราะว่ายุงชนิดนี้เขากินน้ำหวานเป็นอาหารนะครับเขากินน้ำหวานเป็นอาหารส่วนประโยชน์ตรงไหนก็ตรงลูกน้ำของเขานะลูกน้ำของเขาเนี่ยเขาเป็นตัว control ควบคุม ควบคุมลูกน้ำชนิดอื่นโดยธรรมชาติเลยครับเพราะลูกน้ำของเขาเนี่ยกินลูกน้ำชนิดอื่นเป็นอาหารนี่ประโยชน์ของเขาตรงนี้นะครับถ้า ผู้ชมเห็นลูกน้ำอย่างนี้แล้วนะครับก็อย่าไปตักทิ้งนะครับตัวใหญ่ๆนะฮะ
อันนี้นี่เรียกว่ามีประโยชน์ในการที่จะช่วยในเรื่องของ
ปล่อยเขาไว้ ใช่ครับควบคุมช่วยช่วยควบคุมโดยธรรมชาติเลยฮะเป็นยุงที่มีประโยชน์มากสำหรับ concept ตรงนี้นะฮะ concept ที่เราทำโมเดลตัวนี้ขึ้นมาก็คือว่ามันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์นะครับเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงยุงลายป่านะครับยุงลายป่าเนี่ยก็นำทั้งไข้เลือดออกนะฮะนำทั้ง ไข้ นำทั้งไข้เลือดออกนะฮะแล้วก็ ไอไมโครฟิเลเรียก็ได้ด้วยนะครับสำหรับที่ทำให้ดูเนี่ยครับคือว่าลักษณะก็คือว่า ต้นไผ่เนี่ย เขาจะไปทำชาวบ้านจะทำการตัดใช่ไหมฮะพอเมื่อทำการตัดแล้วจะเกิดช่องว่างมีรูยุงก็สามารถลงไปไข่ได้เนี่ยครับคือวงจรชีวิตของเขาเมื่อฝนตกมามีน้ำนะมีน้ำขังเขาก็จะกลายเป็นยุงออกมารบกวนกัดเรานำโรคสู่เราได้นะครับก็ทำมา
อันนี้ก็คือเป็นการให้ความรู้สำหรับผู้ที่มาร่วมงานค่ะก็จะได้ทราบว่าควรที่จะหลีกเลี่ยงยังไงไปสถานที่ไหนบ้างที่มักจะมียุงอยู่อาศัยอยู่เยอะนะคะค่ะซึ่งคุณผู้ชมนะคะหรือว่าประชาชนทั่วไปท่านไหนที่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องมีความเสี่ยงในเรื่องของโรคภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็สามารถที่จะมาเข้ารับนะคะการฉีดวัคซีนหรือว่าการให้บริการทางการแพทย์ได้ค่ะอย่างเช่นที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ความรู้ได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามบูธอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ